น้องอุ๋งอิ๋งออกมายอมรับว่าตนเองติดหนี้หลายล้าน ติดหนี้เรื่องอะไร เดี๋ยวลุงเล่าให้ฟังฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องบ้านทุ่งคาเฟ่ วงเล็บลุงอ้วนชวนคุยไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงเป็นมาลัยให้ลูกสาว ขอสักหนึ่งแสนคนติดตามภายในสิ้นปีโอม อุ๋งอิ๋งอิ๋งเพียงนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งเปิดเผยนะครับ ว่าตัวเองติดหนี้หลายล้าน ไว้ในคลิปคลิปนึงอยากจะมาเล่า เพราะมันเด้งขึ้นมาก็เลยอยากจะมาเล่าว่า ไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายๆนะครับ ที่คนอายุ สิบหก สิบเจ็ด แล้วสามารถตัดสินใจได้ว่าตัวเองอะยอมเป็นหนี้หลายหลายล้านนะ โดยที่ยังไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไง ขนาดแม่หน่อยเองอะยังเขาเรียกพูดก็รู้ว่าเอาอย่างนั้นเลยเหรออะไรเงี้ย แต่น้องอิงก็ยังยืนยันนะครับ ยืนยัน น้องอิงก็ยังยืนยันว่าเอาแบบนี้นะ เลยทำให้น้องติดหนี้ ตอนนั้นน่าจะเกือบเกือบสามล้าน ทั้งทั้งที่มีงานทำแค่ได้ประมาณห้าเดือนนะห้าเดือน ติดหนี้ประมาณสักสามล้าน โอ้โห มันเป็นอะไรที่จี๊ดอะจี๊ดสำหรับคนที่อายุขนาดลูกน้องแล้วก็กล้าตัดสินใจขนาดนี้ ต้องมีความมั่นใจในตัวเองหรือเห็นอะไรล่วงหน้าพอสมควร พอสมควรเลยนะลุงว่านะ ถ้าเป็นเราอะอยู่ๆเนี่ยอายุเท่าเราหรืออายุเราอายุเท่านั้นไม่ต้องมาคิดเรื่องนี้เลย ยังเล่นสนุกเที่ยวอยู่เลยอะแต่เนี่ยน้องตัดสินใจยิ่งใหญ่มากเลย แล้วก็ตัดสินใจที่จะกล้าที่จะเป็นหนี้ได้ขนาดนี้นะครับ ผลที่สุดการที่น้องตัดสินใจครั้งนี้เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง การตัดสินใจครั้งนั้นไม่ได้บอกพ่อโจด้วยนะ ไม่ได้บอกเลย ไม่ได้บอกล่วงหน้าเลย ตัดสินใจไปแล้วทำสัญญาไปแล้ว ถึงกลับมาบอกพ่อโจทีหลัง พ่อโจรู้ก็พ่อโจดีใจมาก มาโทรบอกพ่อโจนะครับ แล้วปัจจุบันนี้ไอ้ที่น้องตัดสินใจเป็นหนี้สามล้านนั่นไม่ใช่ ปัจจุบันนี้มันประมาณเกือบเกือบสิบล้านไปแล้ว ถูกไหม เอฟ ซี ว่าถูกไหม ถูกเนอะยิ่งใหญ่จริงๆ ดูย้อนไปทีไรแล้วรู้สึก โอ้โห มหัศจรรย์มากอะมหัศจรรย์จริงๆ แล้วน้องยังอยู่ในกระแสสม่ำเสมอ อาจจะไม่มือหวือหวาเหมือนยุคแรกๆ แต่ก็กระแสก็ยังสม่ำเสมอ ยังมีคนฮักคนหอม ยังมีคนอยากจะดูแล อยากจะช่วยเหลือ อยากจะ support ตลอดเวลา ตลอดเวลานะ ก็ก่อนเปิดวงนี่มาลัยเปิดวงไม่ล่อไปล้านสี่ล้านห้าแล้วเหรอ เฉพาะของช่องพ่อกรรชัยอย่างเดียวล้านหนึ่ง บ้านฮักหลายๆหลังก็ หลังละใกล้ๆแสน อย่างที่ลุงอยู่สองสองหลังก็ประมาณหลังละห้าหกหมื่น ที่ลุงอยู่นะ หลังละห้าหกหมื่นไปแล้ว เปิดฤดูกาลนี่เหนาะเหนาะ ไม่รวมจิปหน้าเวทีก็สามล้านสี่ล้านห้าวนอยู่ประมาณนี้ นี่นะครับ น้องมองเห็นอะไรถึงกล้าตัดสินใจแบบนั้นแล้วก็ หนี้ของน้องนะครับใช้หมดภายในไม่ถึงปี ปัจจุบันน้องไม่มีหนี้แล้วนะครับ ใช้หมดไปแล้ว เป็นหนี้เรื่องอะไรเรื่องบ้านเนี่ย เรื่องบ้านเรื่องรั้วรั้วนั่นเป็นล้านนะครับ ไอ้บ้านหลังใหญ่นั่น สี่ล้านไม่อยู่นะครับต้อง built-in ทั้ง เฟอร์นิเจอร์เข้าไปข้างในสี่ห้าล้านไม่อยู่ เห็น ศรีสะเกษสร้างบ้านบอกว่าประมาณสักเกือบเกือบสิบล้าน หมายถึง บ้านหลังใหญ่นะ นี่ยังเฟอร์นิเจอร์ยังไม่ครบนะ แล้ว บ้าน หลังน้อยห้องเก็บของอ่ะ ห้องครัว นั่นอีกเป็นล้าน เป็นล้านนะครับ โอ้โหเหลือเชื่อจริงๆก็ต้องทึ่งอ่ะทึ่ง คนที่อายุขนาดนี้แล้วก็อยู่ในวงการหมอลำนะเป็นแค่ นักร้องหมอลำ คนนำวงคนสร้างประวัติศาสตร์ให้กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้ว แม่แม่บ้านๆจริงๆ ทำไมถึงถึงกล้าทำอะไรแบบนี้ลุงว่าต้องมีพลังอะไรบางอย่างหรือสิ่งที่น้องรู้สึกได้ว่ามันจะเป็นไปได้และน้องพูดได้ดีมากเดี๋ยวดูคลิปนะเดี๋ยวเอาคลิปให้ดู ว่าทำไมและตัดสินใจอย่างไรเดี๋ยวลุงเอาคลิปให้ดูช่วงท้ายๆสุดยอด ประทับใจ นะ ประทับใจมากกับพลังความสามารถของน้องนะใครเห็นด้วยคอมเมนต์มา <laughs> ก็มาจังหวัดกาญแวะเวียนร้านบ้านทุ่งคาเฟ่เนาะอยู่ที่ตำบลโคกตะบองอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญบอกว่าเป็น เอฟ ซี น้องหญิงมีส่วนลดให้เนาะเอาดูคลิป
หลาเป็นหนี้ละได
เห็นอยู่ในตัวนั้นฮะ
หลาเป็นหนี้ละได <laughs> แม่นจ้ะ
อุ๋งอิงเป็นหนี้แล้ว เกิดมาว่านี่เป็นหนี้แล้ว
แม่นแล้วจ้ะ
เป็นหนี้รักยัง
หลักล้านเลย
มี
<laughs> ตายวันนี้
ให้พ่อเฮ็ดได้มันนี่
จ้ะ
ให้พ่อเฮ็ดไหน
พอบ่เฮ็ดหยังก็ได้จ้ะ หลาสิลองสู้เบิ่งจักปีหนึ่งจักสองปีสิได้บ่ เฮ้ยหลานยังอายุน้อยน้อยหลาคือเป็นหนี้หลายแท้
เออ เอฟซีพีพีน้องๆ
เอาก็เพื่ออันทางน้านำบ่เทื่อพ่อไปลำพ่อจั่งบ่ได้ไปอันนั้นไงพ่อจั่งบ่ได้ไปเช่าหอพ่อก็ไปพักนั่น
แม่ว่าอย่าเอา สุดยอดว่ะเราคิดว่าเขาสิเฮ็ดได้
ลาแบบอายุสิบหกปีสิบเจ็ดสิบแปดปีสิบ่ยี่สิบล้านบ่
พ่อตัวไหม เขาคิดว่ากับบ้านหลังนี่
แม่ว่าที่แรกแม่ว่าจะเอาสามห้องนอน แต่ว่าเอาอันแบบราคาบ่แพงปานนั้นบัดนี้เพิ่นย่างมาเพิ่นก็ว่าแม่เอาหลังนี่ล่ะเพิ่นว่าโอ้แม่ว่ามันมันแพงเลยลูกแม่ก็ย้านแบบแม่แฮ่งกังวลแบบย้านลูกเป็นหนี้หลายย้านลูกหาบ่ไหวจั่งซี้แม่นั่นเครียดนำแม่ย้านบัดนี้เพิ่นก็เอาตัวนี้ล่ะแม่เอาเพื่อพ่อโจเพิ่นว่าพ่อโจเพื่อพ่อโจมาพ่อนนท์มา
แต่ก็สู้เอา อะไร